ครับผมชื่อ ผมชื่อพงศธรทางร้าน ช่วยฝากติดตามจ๊ะเอ๋ Channel ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับนี่คือหลานผมนะครับหล่อเหมือนผมเลยนะครับผม
ครับ ครับผมชื่อ ผมชื่อพงศธรทางร้าน ช่วยฝากติดตามจ๊ะเอ๋ Channel ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับนี่คือหลานผมนะครับหล่อเหมือนผมเลยนะครับผม
ครับ
เจ Channel สวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับมานั่งเรือเล่นนะครับที่ทะเลน้ำจืดนะครับคลิปนี้เจจะพาทุกคนมาดูทะเลน้ำจืดในวันธรรมดานะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับ นักท่องเที่ยวมาเพียบเลยนะครับไม่มีที่จะให้นั่งเลยนะครับผม อันนี้เป็นชายหาดทะเลน้ำจืดนะครับผม ชายหาดทะเลน้ำจืดครับเพื่อน จะดูเงียบเหงานิดนึงนะครับ มีเครื่องร่อนนะครับเพื่อนๆ อ่า เห็นเครื่องร่อนไหมฮะ <laughs> ขออภัยภาพอาจจะเบลอๆนะ บรรยากาศ ริมทะเลน้ำจืดครับผม ดอกคูณกำลัง เหลืองอร่ามเลยนะครับ ครับเครื่องเครื่องร่อนนะครับหรือพารามอเตอร์นะเพื่อนๆ บรรยากาศ ริมทะเลน้ำจืดครับ แม่เสียงคลื่นนะครับ บรรยากาศทะเลน้ำจืดนะครับลพบุรีในยามค่ำนะครับเพื่อนๆ มาดูพารามอเตอร์นะครับหรือเครื่องร่อนนั่นเองนะฮะ กับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่ทะเลน้ำจืดกับเจ Channel นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาท่องเที่ยวได้นะครับ ที่ทะเลน้ำจืดลพบุรีนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศยามเย็นครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ